ครับเข้ามาข้างในเลยครับนี่เรามาพบกับท่าน สวัสดีครับท่านสุรพลดำโพ
ครับ
วันนี้ทำกิจกรรมอะไรครับ
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวเพื่อพ่อ
ก๋วยเตี๋ยวฟรีเพื่อพ่อ
แล้วก็
เพื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ครับ
ซึ่งท่านลาลับดับขันจากพวกเราไปแล้วแต่ในดวงจิตดวงใจของเรายังระลึกนึกถึงเพื่อจะสร้างบารมีเพื่อท่านอยู่เสมอ
ครับ
วันนี้มีอะไรบ้างครับ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวของหวานผลไม้ แค่นี้มั้ง
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากใครบ้างหรือว่า
อ๋อมีหลายๆท่านครับมีผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บุญชูถิ่นโคกสูง
มี นายแย้ม
ครับ
รัตนวิสิทธิ์
อ๋อ
แล้วก็มีเจ้พวนเจ้ภู
ครับ
สนับสนุน
ซึ่งเป็นพี่น้องเราชาวบ้านหนองออกหมู่ที่10ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งท่านสุรพลนำโพนี่เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลจอหอ ทำความดีเพื่อพ่อทำความดีเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เห็นว่านี่คือ ดวงจิตดวงใจของเราที่ระลึกนึกถึงบุญคุณซึ่งหาที่เปรียบไม่ได้ของพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งท่านได้
ครับ
สู่สวรรคาลัย ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
แก้วเดียวไม่ได้ลมใต้ไว้เลย
อย่าไปท้ายเรานะ <laughs> อย่าไปท้ายเบียร์ เดินไปแล้วอันนี้มันโต๊ะคู่กัน
อันนี้อะไรครับนี่มีก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะ เตี๋ยวเนื้อจ้ะ ไม่กินเนื้อก็กินหมูดิ หมูอยู่บ้าน
มาเองค่ะขายดีขายดีค่ะ
ผมไม่กินด้วยใส่ถุงด้วย
มีค่ะ
มีกินด้วยมีใส่ถุงด้วย
หมดแล้วค่ะตอนนี้หมดแล้วค่ะ น้ำกลับบ้านแล้วนะ
เอาใครใส่หมวกใครใส่หมวกกันนะใครใส่หมวกกันนะใครใส่หมวกนะ ใครใส่หมวกนะ
เอาใส่เป็นใหญ่ด้วย
เป็นยังไงอร่อยไหมคุณยาย
อร่อยจ้า
อร่อยจ้า กินอะไรไปบ้างวันนี้ก๋วยเตี๋ยว ของหวานด้วย
กินของหวานน้ำด้วย
แล้วเบาหวานไม่คืนนี่กินของหวานด้วยนี่
ยายไม่เป็นเบาหวาน
ดีจังเนาะ ครับผม
ของหวาน ลุงบอกว่ามีข้าวกะเพราไข่ดาวแต่รู้แล้วหมดทุกอย่าง มีแต่ข้าวสวย เดี๋ยวขอข้าวไปกินบ้านเนี่ย
ครับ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 